กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับข่าวดีครับรัฐบาลไฟเขียวจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางครับพี่น้องครับเดือนกันยายนก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางรับ สามพัน บาทครม.เคาะขยายเวลาจ่ายเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นอีก สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนครับไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน หกสาม ครับพี่น้องครับนางสาวรัชดารองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมครม.มีมติให้ขยายการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทให้กับเด็กแรกเกิดและก็ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการครับให้ขยายเวลาจ่ายเงินเยียวยาจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับจากเดิมกำหนดสิ้นเดือนกรกฎาคม หกสามเนื่องจากที่ผ่านมายังมีกลุ่มเปราะบางจำนวนหนึ่งไม่สามารถรับโอนเงินได้ครับพี่น้องครับสำหรับข้อมูลจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นได้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ไปแล้ว หกจุดหก ล้านคนครับรวมวงเงิน สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทครับและยังมีอีก สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนครับที่ยังรอการรับเงินไม่สำเร็จครับส่วนหนึ่งมาจากการเสียชีวิตเลขบัญชีธนาคารไม่ถูกต้องและไม่มีสมุดบัญชีของธนาคารครับพี่น้องครับโดยหลังจากนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะแจ้งให้กลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนได้รับทราบรายละเอียดอีกครั้งว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรครับเพื่อรักษาสิทธิ์และรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์เข้าได้โดยตรงครับพี่น้องครับสุดท้ายแล้วรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากรวมสาระอีกนะครับพี่น้องครับรอติดตามกันครับพี่น้องครับว่าจะได้รับวันไหนนะครับพี่น้องครับ